เรื่องกตัญญูครบวงจร กล่าวถึงท่านอุปติสสะปริพาชก ก่อนจะมาเป็นศิษย์พระอัสสชินะครับ ท่านเคยเป็นศิษย์อาจารย์สนชัย ซึ่งเป็นนักบวชต่างลัทธิ ในเช้าวันหนึ่ง อุปติสสะปริพาชก พบพระอัสสชิขณะออกบิณฑบาต พระอัสสชิรูปนี้นี่เป็นพระที่มีกิริยามารยาทเรียบร้อยมากนะครับ เป็นพระประพฤติดีปฏิบัติชอบ จะเยื้องกลายดูละไม้พร้อมละม่อม นิ่มนวลนอบน้อม มีเสน่ห์น่าเลื่อมใสไปทุกอิริยาบถ อุปติสสะเข้าไปสนทนาด้วย พร้อมทั้งถวายตัวเป็นลูกศิษย์ จนกระทั่งได้พบพระบรมครูคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มั่นอยู่ในพระบรมพุทโธวาทไม่นอกครู พิจารณาดูแล้วก็ไม่เหมือนกับคนบางยุคบางสมัย มีครูก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่เชื่อครู ก็มักจะนอกครูกันเข้าในลักษณะว่า ยามเรียนเห็นครูเป็นครู ยามรู้เห็นครูเป็นเพื่อน ยามรวยเห็นครูลางเลือน ใกล้ตายใจจะเตือนถึงครูนี่ ท่านอุปติสสะปริพาชกเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างมาก ถึงขนาดว่า เวลาที่ท่านจะนอนเนี่ยต้องสืบดูว่าท่านอาจารย์พระอัสสชิเนี่ย จำวัดหรือว่านอนอยู่ทางทิศไหน ก่อนจะนอนท่านก็จะหันไปกราบทิศ นะครับ กราบทิศทางที่พระอัสสชิ อาจารย์ท่านนอนอยู่ เวลานอนก็จะหันศีรษะไปทางทิศทางที่อาจารย์ท่านอยู่ เพราะฉะนั้นคนกตัญญูเนี่ยก็จะกราบพ่อกราบแม่กราบไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาก่อนจะเข้านอน ท่านอุปติสสะปริพาชกนั้น ต่อมาก็ได้อุปสมบทบวชในพระพุทธศาสนา ได้เป็นใหญ่เป็นโตถึงตำแหน่งอัครสาวกเบื้องขวา ท่านอุปติสสะรูปนี้ก็คือพระสารีบุตรนั่นเองนะครับ เป็นพระธรรมเสนาบดีดำรงตำแหน่งเอตทัคคะ เลิศกว่าพระภิกษุอรหันตขีณาสพรูปอื่น เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา ในฐานะท่านมีปัญญามาก พระสารีบุตรมีความกตัญญูเรียกกันว่าครบวงจรนะครับ อย่างเช่น ราธพราหมณ์ มีคุณแก่พระสารีบุตร เมื่อครั้งที่พระสารีบุตรท่านบวชใหม่ๆ ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ราธพราหมณ์ถวายข้าวเพียงทัพพีเดียวเท่านั้น ต่อมาราธพราหมณ์ประสงค์จะบวช หาใครบวชให้ไม่ได้ ไม่มีอุปัชฌาย์บวชให้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่าในที่นี้มีใครระลึกถึงคุณของพราหมณ์ผู้นี้ได้บ้าง พระสารีบุตรท่านก็กราบทูลว่า พราหมณ์คนนี้เคยเป็นผู้มีพระคุณแก่ข้าพระพุทธเจ้า โดยเคยถวายอาหารบิณฑบาตแก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วยข้าวเพียงทัพพีหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็ทรงมอบ ให้พระสารีบุตร บวชให้แก่ราธพราหมณ์ นี่ก็จะเห็นได้นะครับว่า ถ้าท่านอุปติสสะหรือพระสารีบุตร ไม่ตั้งมั่นอยู่ในโอวาทของครูไม่เป็นคนกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ไหนเลยจะได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นถึงอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า อีกเรื่องหนึ่งนะครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระบิดาของหม่อมเจ้าหญิงภูลพิสมัยดิศกุล สมเด็จท่านเป็น อัจฉริยะมนุษย์เป็นบุรุษมหัศจรรย์นะครับ ก่อนที่ท่านจะรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและฐานันดรศักดิ์นั้น เราทั้งหลาย ลองศึกษาดูพระประวัติของพระองค์ดูเถิดนะครับ ก็จะพบว่าทุกเช้า ก่อนที่จะเสด็จไปทรงงาน คือพูดอย่างภาษาชาวบ้านเราก็คือว่าไปทำงาน พระองค์ก็จะแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็ลงจากเรือน แทนที่จะไปที่รถเลยนะครับ กลับไม่เสด็จไป ย้อนไปที่หลังบ้าน ขึ้นไปบนเรือนที่เจ้าจอมมารดาชุ่มซึ่งเป็นพระมารดาประทับอยู่ ไปถึงก็ไปกราบที่ตักของพระมารดา แล้วก็ทูลถามว่ามีอะไรให้ลูกรับใช้บ้างแม่ขาดอะไรไหม แม่จะทานอะไรอยากได้อะไรลูกจะหามาให้ ไปกราบแม่ไปถามแม่ นะครับเสร็จแล้วก็เสด็จ ขึ้นรถไปทำงาน เมื่อกลับจากการทำงานก่อนที่จะขึ้นไปบนบ้าน พระตำหนักของพระองค์ ก็จะลงจากรถแล้วก็เข้าไปหาแม่ก่อน ไปถามว่าแม่สุขสบายดีหรือไม่แม่มีอะไรวิตกกังวลหรือไม่ จะให้ลูกรับใช้อะไรอยากได้อะไร ไปถามไปกราบ แล้วก็ขึ้นสู่ที่ประทับของพระองค์ ด้วยอำนาจกตัญญูกตเวทีดังนี้นะครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระองค์ท่านจึงได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นถึงเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เพราะฉะนั้นกตัญญูรู้พระคุณเป็นบุญใหญ่ บุญอื่นใดมีอยู่เท่าภูผา ไม่อาจเทียบความกตัญญูที่รู้มา บุญบูชาพระคุณอบอุ่นใจ สมเด็จกรมพระยาดำรงทรงทำบุญมีคุณค่า กตัญญูตาปรากฏงามสดใส ทรงกตเวทีพระมารดาน่าชื่นใจ น้อมกราบไหว้น้อมบูชิตนิจนิรันดร์